เหตุผลที่น้องๆต้องมาเปลี่ยนยางจัดฟันทุกเดือนนะคะ น้องๆนึกภาพตามนะคะ เราลองสังเกตว่าเวลาที่คุณหมอจัดฟันเนี่ยเปลี่ยนยางให้กับน้องๆ เราจะรู้สึกเจ็บฟันนะคะ ในช่วงนะคะ สามถึงเจ็ด วันแรกหลังจากที่เรานะคะ เปลี่ยนยางใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเนี่ยอาการเจ็บฟันของเราเนี่ยก็จะค่อยๆคคลาย ค่อยๆน้อยแล้วก็ทุเลาลงนะคะ แล้วหายไปนะคะใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นั่นหมายความว่านะคะ แรงจากการจัดฟันที่คุณหมอเปลี่ยนยางให้กับน้องๆอะค่ะ เขาจะสามารถเคลื่อนฟันให้กับน้องๆเนี่ยได้ในนะคะ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกนะคะ หลังจากที่คุณหมอเปลี่ยนยาง แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยค่ะ ไอ้เจ้าแรงจากยางเนี่ยค่ะ เขาก็จะหมดประสิทธิภาพลง นั่นหมายความว่ายางเขาเกิดอาการล้าค่ะ แล้วเขาก็จะหมดประสิทธิภาพในการเคลื่อนฟันให้กับน้องๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่น้องๆนะคะ จะสามารถจัดฟันและเคลื่อนฟันได้อย่างต่อเนื่อง จึงเป็นเหตุผลค่ะ ที่คุณหมอจะต้องนัดน้องๆเนี่ยมาเปลี่ยนยางทุกๆเดือนค่ะ ยิ้มสวยสะกดใจสร้างความมั่นใจในทุกมุมมอง แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ